จะสู้ได้ใช่ไหมเนี่ยไซออนเนี่ย
ฉันขออยู่ขบวนสุดท้ายละกัน แล้วกดลงยังไง
สรุปไม่มีใครขึ้นหัวขบวนจบ <laughs> ข้างอยู่ตรงเนี้ย เนอะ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 
ไม่สนใจเลยเราสับอะ
โอ้ย
ไปแล้วเราไม่มีซีซีเฮียอะไรเลยเนาะ
แยก นั่น
ไว้สวย
นี่อัพอีมาก่อนเลยนะเนี่ย
อ้วนอีอ้วน
อีมาจีบี โอเคขอกลับก่อนแล้วกัน
ชิบหายหมดชิบหายหมดนะ
แยกเป็ด ไซออนไม่เก็บหมดสรุปรู้เรื่อง
เอ้ยช่วยกูด้วย
แฟดแฟด
ทำไมจีนเราไปเล่นตรงนั้นอ่ะ
บัตร ละ10% อะ
จินมีวะ โอ้
ยื้อ ทำไม
ยมันก็
ตัด 300 บาทคุ้มไหมเนี่ย
ยิ่งเหนื่อย
ไม่ช่วยอะไรเลย เปล่าใคร
อ๋อยังจะตีกูถึงนะอ๋อมันออกรองเท้านี่เอง
ไอ้เหี้ยผ้าห่มอะ ไม่สวยตรงไหน
ทำไมคะ
ก็จริง
แกมาสองก่อนแล้ว ถ้าฉันสองนะแต่แกสองนะเราชนะแล้วเนี่ย
ป่าเป็นเหี้ยอะไรของ ไก่ยังอยู่ ไก่ยังอยู่
ว้ายว้ายว้าย
สวยว่ะ
สู้ตาย
มีคนจีบ
นิวก็ยังมี อีเหี้ยนั่นมันโง่เกินอ่ะอีมาโดนรูทเอง เดี๋ยวฉันรูทเปิดให้ตลอดเลยนะล่ะแกแค่โฟกอีก็พอ
นี่จะโดนกูอยู่เหรอ
อ้าว เฮ้ย รักมาเพจเร็วโอ้ยอีนี่เกิดเร็วจัง
โอ้ย
เฮ้ยเรามีกุ๊บกับ3 stack เลยเหรอ เหี้ยเหี้ยน่ากลัวมาก อุ้ยได้เพจอยู่แกฉันได้ไอ้นี้
โอ้
storm ไวมากเลยอ่ะ7 นาทีได้ storm แล้วอ่ะ
มันจะโดนกูอีกไหม
storm เรซินอ่ะ แกฉันขี่รถได้ไหมอ่ะ จะเข้าเล่นอ่ะ
หรือว่า
ไปปิดไม่ได้แล้ว
เอาแล้ว
พุ่มขึ้นบู
เฮ้ยป้ามันไป ช่วยป้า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 
รักแฟดแล้วรักแฟด
โอ้ยรู้ไม่ถึงวะ พอก่อนไหม พี่โอไป
เก่งเป็นเหี้ยอะไรกับกู อันนี้คืออะไร
โอ้ยได้แล้วแหละ
กูไปดู
ตาย
ดู เอ้า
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 คอน
ยอมทำเหี้ยอะไรวะ
อะไรวะ
ฉันช่วย4 นัดนะ
ง่ายสุดคือหนึ่งครั้งยากสุดน่าจะ
สิ มันวิ่งไปอะไรวะอีเตี้ย
ขึ้น
โอ้ยมันนี่ปึ๊บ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 ใส่ฉันน่ะ ไม่ทำไมเหี้ยพี่ผม
พี่บ้านมาหน่อยพี่บ้านมาหน่อย
ฉันจะแฟดนัดสี่อ่ะ
ขอ
ได้ไหมได้ไหมโอเค
ไม่ไหน
ไม่มี
อาลีมาอาลีมาครับ
เอาไว้ยังวะ
ฮะทำไมมีเพลงอ่ะ
ทีพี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 
ค่ารถไงค่ารถแล้วมันจะมีเพลงไม่ใช่หรอ
อาลีทีพี กดโค้ดได้มั้งชีวนา
อีนามันตอนไหนวะ
ไม่ใช่รถอะคลิปบางตัวมันตายแล้วมันมีเพลงตอนมันไปหลุมศพอะ เฮ้ยหายไปหมดเลยไอ้ขี้หยา
น่ารักจัด
ได้ไหมได้ไหมเอาเออ
อุ้ยอันติไม่ทัน
เป็นไงฉันดิบเลิศไหมฉันดิบเลิศไหม เกือบแล้วเกือบแล้ว
โปเกมอนเดี๋ยวเพิ่งตาย เดี๋ยว
โอ้ยไม่ได้คลิปอ่ะ
มันตีต่อปะ ใช่ปะ
ไม่รู้
โดนคู่ สวยมันหกยังวะแอนหกแล้วอะ ยืนพยายามอย่าโดนช้างกันละกัน โหโคตรเจ็บเลยอะ ไม่ตายเลย ไม่อะไรฆ่าเออเราบอกเก็บสอง
เฮ้ย
อ้าว
เมาส์มันเร็ว
สวยอีนี่ตายแทน
ข้างนอกแล้ว
แกมี skill E ปะ โอ้ยคีบอีเหี้ย2 วิ2 วิ2 วิ
อ้าวพี่ไม่แปลนะ
สไตล์ผิดตัว
โง่
ขอโทษครับ
มัน
ขอพาสไตล์ผิดตัว
เยี่ยมมากครบยังเหรอพี่แบงค์
จะเพิ่มระยะซะหน่อยกลับไปเริ่มต้นที่จุดเริ่มต้น
พี่ไม่ได้เก็บมัน
คนแรกเลยเอียจะได้ลงข่าว
มันฝัดไปแล้ว
ปังเกินพ
เก่งแล้ว
วกแกคือแบบทีมเวิร์กมากอะเหมือนไม่ได้กดมากับเราสองคนเลนล่าง
เฮ้ยเอ้าย่ำอีกแล้ว
อะไรเนี่ย กูยังไม่ทันได้เกิดอะไรกันเลย ลงไปสองรอบ
ผิดแบบ
Right on top.